บายดีพี่น้องเมนเดกันมาพาะกันอีกแล้วเนาะพี่น้องกับเมล์บันดอนพี่น้องมนเดกันชั่วโมงกันมาริ้นนนสูงพี่น้องกินแกงหน้าไหมลำบากฟังเล่าเนาะพี่น้ผมจำข่เบือพี่น้องเอ้ย ใหกสุแกง ແດມເນາະພີ່ນ້ວຍອງຍນາະກກັບແ พี่เนาะปวดแห้งแต่จะได้กินเนี่ยพี่เนาะเดี๋ยวสม่ยที่ตำข่าเบือกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวทาเบิ่งตอนแกงเนาะพี่น้องป่าพี่น้องมะเพียงสม,มาแดงแทนงูม้วน ชินะโอเคเค๊ยตกบ่วงกบพะคะอเคเคือหอมเลยอเคเคเคองแจงแท้ๆอมกเลย เขียดค่าคํา ตม่ตานีคกอบอมาใกล้กันนาะแม่ตานี่น้อห่งระบ้านยาเพิ่นบอมาหึ่ะ 干什么？Hmm. เปล่งเลยขบเบือพ่ออายุยางงใส่ขบเบือไปเป็นมัดรบบอย่ามันลายพ่อ 一 ขบอือขึ้นมอใน,นพี่น้องมีเห็ดน้ำพี่น้องเห็ดคอน มีมักบวบนะพี่น้องเอ้ยผสมประสานกันหลายอย่างบวบวบวบเี่วบ อย่าดำค่ะพี่น้องลงมือเห็ดไม่คืดนี่นะพนน่ะคือสิโตกนี่นมึงล่มมาตีจนว่าหักโบโตกล่มมากมันกรเชาต้องล่มทั้งระดัง เอาไปหน้าว่าสิชอ,อกไปโหลดคลิปกลับเข้ามากคือเก่าอื มีเฮ็ดมีหมักบวบเนาะปลาเด็กปลาเด็กปี๊บก้วยเจียวเนาะกี่น้องซุกเรียบร้อยพี่น้องซุกเรียบร้อยเข้าละซัดขโมยคัดของเนาะพี่น้องเล่บเลยถ่ายอัลตร้าแกงตอนนั้นปรุงแค่ปรุงเนาะพี่น้อง พับครับพี่หน่อยเลยน่ากินพี่เนาะเกลี่ยเรียบเลย สามสิบเซน้าตาสวยสุดใจ่ล้านะอวน,น,น,นอะแค่า้าสิบน้องไม่รอมาวนนี้กันสม,มัยกันทีขอจบคลิป,ปเพื่อนๆท่นนี้เนะพี่น้อง no, no! สำหรับเพื่อที่เ,าเข,บขาบังคีนีเขาฝากก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามเด้อพี่น้องมวยบันดอนเนาะเขาบังส้มให้จบคลิปเด้อพี่น้องอันนี้สบาขเลยเด้อพี่น้องสบายดี